เวลาช่วงบ่ายๆอากาศท้องฟ้าสดใสครับมื้อนี้ขับรถมาหาเลาะกับลูกชายมาเส้นบ้านแดงสว่างขับรถออกมาจากบ้านแดงสว่างประมาณ4กิโลเมตรก็มาถึงบ้านนี้แล้วครับบ้านพรมเหนือบ้านพรมเหนือหมู่10ตำบลบ้านแก้งอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิจากคลิปที่ผ่านมานะครับมีคนคอมเมนต์บอกว่าบ้านพรมเหนือเพิ่นมีโรงเรียนฮ้าง ผมก็คิดอยู่โรงเรียนฮ้างบ้านพรมเหนืออยู่ตรงไหนเนาะเพิ่นบอกว่าโรงเรียนบ้านพรมเหนือนะครับอยู่ติดกับลำน้ำพรมเลยผมนึกได้แล้วต้องเป็นหม่องนี้แท้ๆมื้อนี้ได้มีโอกาสเลาะมาทางบ้านพรมเหนือก็เลยหาโอกาสมาหาเลาะเบิ่งโรงเรียนฮ้างบ้านพรมเหนือกันครับเห็นทางเข้ามีป้ายเขียนว่าลานกีฬาต้านยาเสพติดประจำหมู่บ้านน่าจะเปลี่ยนเป็นลานกีฬาแล้วหม่องนี้ครับเบิ่งจากสภาพแล้วน่าจะเป็นโรงเรียนเก่าอีหลีครับปาครับหายางเลาะเบิ่งบรรยากาศโรงเรียนเก่าโรงเรียนฮ้างบ้านพรมเหนือกันครับเลี้ยวเบิ่งไปก็เป็นสนามกีฬาครับตรงนั้นก็จะเป็นโดมน้อยๆครับโดมขนาดบ่ใหญ่พอย่างเข้ามาภายในสนามโรงเรียนครับหญ้าโฮกๆครับเป็นตาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคักอยู่นะครับเนี่ยหม่องนี้ก็จะเป็นสนามปูนครับเลี้ยวเบิ่งไปกับมีสนามตะกร้อผมเลี้ยวเบิ่งไปบริเวณรอบๆนะครับพยายามหาซากโรงเรียนเก่าครับตึกอาคารที่เป็นเก่าๆเนี่ยแต่เหลียวเบิ่งไปก็บ่มีเลยหายางรอเบิ่งต่อไปอีกครับตรงนี้ก็สิเป็นโดมน้อยๆครับโดมบ่ใหญ่เบิ่งจากลักษณะโดมแล้วน่าจะสร้างใหม่ๆครับน่าจะสร้างเอาไว้เฮ็ดกิจกรรมภายในหมู่บ้านพอย่างเข้ามาในโดมก็เห็นเค้าโครงของโรงเรียนเก่าแล้วครับนะเป็นแท่งน้ำเก่าๆเป็นแท่งน้ำปูนทรงกลมครับพอเวลาฝนตกลงมาก็ฮองน้ำฝนใส่แท่งน้ำเอาไว้ให้เด็กน้อยนักเรียนกินย่างหาเลาะเบิ่งต่อไปอีกครับฟังทางด้านซ้ายของแท่งน้ำเนี่ยเพิ่นเป็นหยังเหลียวเบิ่งไปเป็นศาลาน้อยๆครับเนี่ยอ๋อหม่องนี่เป็นศาลาพระพุทธรูปครับคิดฮอดตอนยามมื้อเช้านอนนักเรียนย่างเข้ามาไหว้พระมาไหว้พระพุทธรูปหม่องนี้นี่แหละครับบรรยากาศโรงเรียนเก่าโรงเรียนฮ้างของบ้านพรมเหนือตอนนี้เพิ่นก็ดัดแปลงเป็นลานกีฬาต้านยาเสพติดประจำบ้านพรมเหนือแล้วผมก็บ่มีข้อมูลคือกันครับว่าโรงเรียนบ้านพรมเหนือเนี่ยเพิ่นปิดตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ.ใดแล้วเด็กน้อยบ้านพรมเหนือนะเพิ่นไปเรียนอยู่โรงเรียนใดผู้ใดมีข้อมูลก็บอกผมแหน่เด้อครับพอได้มาหาเลาะเที่ยวเลาะเบิ่งบรรยากาศโรงเรียนเก่าโรงเรียนฮ้างบ้านพรมเหนือเสร็จแล้วสิหาเลาะไปทางใดอีกก็ติดตามชมกันต่อเด้อครับ